กูเล่นตัวอะไรแล้วบ้างวะ
เฮ้ยเอาแม่เราเล่นตัวอะไรนอกกระแสเหมือนเดิมอ่ะ
<chuckles> ได้ กูนอกกระแสจริงๆนะ
เจอ เอากูนอกกระแสแล้วเอาเมื่อกี้มันไม่นอกกระแสได้ยังไงวะเอาตัวกูนอกกระแสของจริง
กูนอกกระแส
ไอสัตว์ไม่ใช่โผล่ไม่เอาโจทาโร่มานะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรนอกกระแสไอ้เหี้ยนอกกระแสพ่อไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมเขาเป็น
<laughs> นอกกระแสควาย
ไม่มึงรู้ไหมว่าเขาเป็นวิทยาการของ
ไอ้เหี้ย
ทาง เยอรมนีเลยนะ
เซคายจี
เซ็กไทโพ่งไอ้เหี้ย
อืม
อ้าวทีนี้แม่งมืดหน่วงไหม
เยอรมนีเซคายจี
อย่าหน่วงนะ
คน อะไรนะ
กำลังภาวนามันไม่ให้หน่วง
อ๋อยัง
มาละไอ้สตอมไฮ โคตรเบียว
<laughs> สโตท้ายมือไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่หน่วงไม่หน่วงเฮ้ยไม่หน่วงอ้าวมึงมามึงเจอนกเกียดเปล่ามึงรู้เปล่า
เฮ้ยเป็นหน่วงว่ะ เฮ้ย
นี่นะ นี่กูไม่บิน
<chuckles>
กูไม่บินรอกูให้มึงฝึก
กูเพิ่งเล่นด้วยประเด็นเนี่ยไอ้เหี้ย
กู
<laughs>
เกลียดท่ามึงว่ะ เฮ้ยภูมิ
ไอ้เหี้ย
มีเปล่าเฮ้ยกูบินสูงนะกูบินสูงขึ้นทุกวันเลยนะ
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยกูกลัวอะ เฮ้ยทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูหลอนนะไอ้เหี้ย
บินลงก่อน
เฮ้ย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 เหี้ยวะเนี่ย
เฮ้ยลงมา เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ๆก็มี เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยมันเฮ้ยยิงโดนกูได้ไงไอ้สัตว์เฮ้ยกูไม่ใช่นี่นะ
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวกูก็มีเหมือนกันอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลำแสงกูน้ำแข็งอ่ะ
เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่พิวพิว นี่ไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งฉายแสงไอ้สัตว์ใส่แสงยูวีเหี้ย
เฮ้ย ลำแสงพิฆาตดวงตา
เฮ้ยอีกี่มาช่วยหน่อยเอ้ยมึงเจ
ลำแสงพิฆาตดวงตาอุ้ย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 เย็ดแม่เย็ดแม่โอ้ยเหี้ย
อกูนกเหยียด
สัตว์ไอสัตว์ต่อยแม่งโอ้โห
นี่ขอแข็งหน่อย แข็งเลยสิมึงเฮ้ยแดนจีก็เดินเข้ามาดิ
ไอสัตว์ แข็งควยอะเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่าง <chuckles>
เฮ้ยบินสูง
เฮ
เฮ้ยบินล้ง
ยมันสูงอะ
เฮ้ยอีกี่มาช่วยหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีก
เฮ้ยกูบินหมดแล้วนี่มึงเจอ
โอ้ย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 
เฮ้ยบินหลบบินหลบ
อะไร
บินหลบ
หลบกลัวอะไร
เฮ้ยหลบไอ้เหี้ยแม่งใจตรงกันจัดเลย
เออต่อยแม่งโอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยเล่นน้ำแข็ง ใต้พื้นเฉยเลยไอ้เหี้ย
นี่ไอ้สัส
เออทำไมอ่ะ
โอ้ มึงโด
เออกูต่อย
นพีต้ามึงโดนพีต้าเล่นแน่มึงไอ้ภูมิมึงทำร้ายสัตว์อ่ะ
ต่อยยัด <chuckles> อีตาย
หยุดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย หนี
โอ้ไอ้เหี้ยเซเปลี่
<chuckles> ติดมาก้อนมาทุบอีก ไอ้เหี้ย
บินหนีก่อนบินหนีก่อน
เอ้ยนั่งคิด
เอ้ยกูก็นั่งได้เหมือนกันอ่ะมึงดู
อืม
ไอ้เหี้ยสตอมไอ้สัตว์
คิดแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูยิงไอ้สัตว์เฮ้ยกูยิงได้เหมือนกันสิ นี่เข้าไป
ไอ้เหี้ยอ๋อแปลงร่างแค่แป๊บเดียวไอ้เหี้ยเลย อุ้ยสัตว์ เออ
นี่ไอ้สัตว์
อุ้ย เหี้ยอุ้ยเหี้ย
เจ็บปวดเลยสิมึง
เจ็บ เฮ้ย ไอ้เหี้ยหลบหลบว่ะไอ้เหี้ยหลบ
หลบ หลบไอ้สัตว์ไอ้ควาย
เหี้ยหลบพ่อโอ้ต่อยต่อยยับยับยับ
เฮ้ยเอ้ย
คุยอะไร
นี่
เฮ้ย
ดูท่ากูดิเนี่ยเอ๊
อะไรของ ทำอะไรของมึงอะทำอะไรอะทำอะไรอะ
เอ๊ ไม่รู้
<chuckles>
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
เฮ้ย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 เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอ้าวโหยัดแม่ไอ้เหี้ย
ไอ้ควายโดนกู
ไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งก็ปล่อยไอ้เหี้ย
โดนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยตายเลยไอ้เหี้ย
นี่
โอ้โหยัดแม่โอ
โอ้ยจ่อเขาตูดเป็นไงอะเจ็บสิมึง
้ <chuckles> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งโกรธแล้วอะ
เหี้ยเอ้ยโมโหโมโหโมโหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไร
เลิกยิงครับไอ้เหี้ยเลิกยิงโอ
โอ้เหี้ยอะไรโอ้โหเหี้ยอะไรกลับเยอรมนีมึงไป
้ ไอ้สัตว์ เย้ <laughs> เตะตายอีจีไอ้เหี้ยเอ้ย โดนโดนนกโดนนกเกรียนครับโดนนกเกรียน กูวิ่งมาหาแม่งไอ้สัสเย็ดแม่
เฮ้ย กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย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 
กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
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 หลบเหรอหลบหลบเหรอ
เฮ้ย เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลบกูเหรอมึงไอ้สัตว์
หลบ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 เออยับยับยับ
เออ
ที่มันต่อยมันต่อยอย่างต่อย
แข็ง ไม่บอก
เฮ้ย
เฮ้ยอีกีช่วยหน่อย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อีกีเพื่อนรักเฮ้ยเซมิลี่
เออกูต่อยมึงไอ้สัส
ไม่ใช่เซมิลี่ดิไอ้เหี้ยอะไรนะสปีดวากอนไอ้เหี้ย เฮ้ย นกเอีย เฮ้ยแข็ง
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยแข็ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแข็ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นควยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยแข็ง
มันควยอะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอากาศเมืองไทยมันร้อนไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรไอ้สัตว์เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด ไอ้เหี้ยนี่แม่งเกลียนไอ้เหี้ยนี่เกลียน
อากาศเมืองไทยมันร้อนไอ้เหี้ย you know
ไอ้ร้อนร้อนไอ้ร้อนร้อนร้อนไอ้ร้อนไอ้กูก็ใช้ได้ท่าเดียวได้สัตว์เฮ้ยบินสูงกูบินสูงเลยนะภูมิบินสูงมากเลยนะ
ร้อนควยอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยได้ไงวะ
ไม่บอก เฮ้ยไปอีกกี่ช่วยหน่อย
โอ้โหไอ้สัตว์
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกวนตีนเกิน
เฮ้ย Combo
โอ้โหไอ้เหี้ย
มั่วนะเมื่อกี้เฮ้ยตัวเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเหี้ยวะ
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยลูกน้องดีโอไอ้สัตว์ ไอ้บินสูง อะไรวะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อ เฮ้ยอย่าทำไรนกดิอย่าทำไรนกไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนกีตาร์เล่นหรอก
เปล่าไอ้เหี้ยกูโดน เกรียนกูโดนไอ้เหี้ยเห็นไหมเห็นไหม
อะไร โอ้โห
เอ อฉายลงพื้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยภูมิภูมิกูรอท่าไม่ตายมึงกูรับเลยมาเลย
วิ่ง เอาอะไร
กดดิ เป็นไงวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เจคาอีจี
ไอ้เหี้ยท่าไอ้เหี้ยนี่แก
เจคาอีจี เจคาอีจ
โอ้ยไม่โยนระเบิดด้วยว่ะ
ี ไอ้ ตู
rocket launcher ไอ้เหี้ย
มีล็อกเก็ตลันเชอร์
โอ้โหแม่งเล่นกูเกือบตายไอ้สัส
โป๊ะแปะไอ้เหี้ยอย่างเท่
มึงตีกูขนาดนี้มึงชนะเหรอ เฮ้ยหลบ
เฮ้ยเออ
โอ้แม่งตี
ทุบกระบาลไอ้เหี้ย
หนีก่อน
ทุบกระบาลอุ้ย
หนีก่อนหนีก่อน
เออ
เฮ้ยนกเอียดนกเอียด
อุ้ยไอ้เหี้ยเออ
โอ้แม่งตกนกไอ้สัส
เออทุบกระบาลแม่งไอ้เหี้ย เออเอาเหยียดครับ อุ๊ยแค่นี้เหรอ <chuckles>
โอ้ยไอ้เหี้ยกูชอบตอนมันเอาส่งหน้าเข้ามา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยงาม
อะไรกูวิ่งมาหามึงเลยอะโอ้โฮเย็ดแม่เปิดมาเจอท่านี้เฉย
อ้าวนี่ขากูแข็งดิ เฮ้ย
เป็นควยอะไร
เฮ้ยนั่งรอ น่าจะหก
<laughs> นี่ไงไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
นี่ไง
เฮ้ยกูก็แข่งดิ
อุ๊ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ยมึงเล่นแต่ท่านี้เหรอวะไอ้สัตว์เฮ้ยถามจริงมึงเล่นแต่ท่านี้เหรอ เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะฮะ
กูรู้จักกันได้
ฮะ
ไอ้เหี้ย มึงหยุดดิไอ้สัตว์กูขำไอ้เหี้ย เฮ้ยเซฟรี่
เออไอ้เหี้ย
อีเก้
ไอ้เหี้ย
กูเล่นท่าเนี่ยกูเล่นท่าเนี่ย
โอ๊ยๆๆๆอืมเหี้ยเฮ้ย
กูจ่อ ไอร้อนกูจ่อยางไอ้เหี้ย กูจ่อยาง นั่งก่อนเฮ้ยมึงแปลงร่างกูแปลงร่างเหมือนกันแหละนี่มึงดูด้วยตัวกูอะ
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยต่อยแม่ง
โอ้ จังหวะนี้แหละ
เฮ้ยๆๆๆๆ
มึงผิดแผนแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยหลบได้ว่ะหลบได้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 
หลบเฉย วิทยาการอะไรกัน
ต่อยต่อยต่อยต่อครับ ไอ้เหี้ยมึงเป็นควยอะไรวะฮะ
เอาไปดิ
เป็นควยอะไรไอ้เหี้ยเป็นควยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยหลบ นี่เฮ้ยหลบเหรอ หลบเหรอ
โอ๊ยไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะฮะ
ก็ท่านี้กูรู้จัก
เป็นเหี้ยอะไรวะฮะไอ้นกเวรเหี้ยเออเออ
เฮ้ย เฮ้ยกูไปถึงเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบดิควาย
เซไคจี เซไค จี เซไคจี
เซ็กไคโกไอ้เหี้ยเซ็กไคโกโอ้ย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 พอแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เออเออเฮ้ยเฮ้ย
มึงไอ้สัตว์เสร็จกู
เออ
ไอ้ควายโดนไอ้
หลบอุ๊ยไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ๊ยโอ๊ย
เหี้ย ปิ้ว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 กระสุน
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูรัวๆเลยอืมโดนอีกไอ้เหี้ยโอ๊ย
โหลทโรลาดา
อืม <laughs> อุ๊ยเหี้ยกูเกือบกระเด็นตกไอ้สัตว์ควยอะไร
เฮ้ย
อะไรอะไร อะไร เออทุบกะ
กูจะตายได้เฮีย
โหลก
เฮ้ยลบลบ
เฮ้ยเฮ้ยเออลำแสงลำแสงพิฆาตดวงตาไอ้เหี้ย
เซฟรี่มาทำเฮีย เฮ้ยอีกีไอ้เฮียกดอีกีไม่ถึงไอ้สัตว์
หัวเราะต้องหัวเราะ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดไปสัตว์กูโคตรเกลียดหน้าแม่งอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้าไอ้สาม turn เหรอ
จัดเต็มเต็มอิ่ม
โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าสอง turn ไอ้สัตว์
เฮ้ยอีกีมชน
เฮ้ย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 
มาโชว์ตัวมาโชว์ตัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอากูก็แปลงร่าง โอ้โห
เออลำแสงพิฆาตดวงตาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงก็
โอ้เออลำแสงกั้นดวงตา ลำแสง
ลำแสงแล้วข้ามอเมริกา
ลำแสงกั้นดวงตา
เฮ้ยเฮ้ยเลือดกูไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่จะแปลหาพ่อมึงไอ้สัตว์หยุดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสตอ ไอ้เหี้ยสตอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสตอไพ่ไอ้สัตว์
สอง ไอ้เหี้ยจีตายเลย
มึงสมแล้วไอ้เหี้ย มึงสมแล้วที่ภาคสามมึงไม่ได้อยู่ต่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะ
มึงคิดว่ากูไม่รู้ตัวตนมึงแล้วมึงจะสามารถกระเบิดกูได้เหรอมึงดูกูด้วยเดอะแฮนด์อ่ะ
พูดมากว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะใช้เชียร์ฮาร์ดไอแข่งนี่แหละในการระเบิด
ไปฟัง
ปล่อยไงวะเชียร์ฮาร์ดไอแข่ง นั่นสิ
ที่เราคุยเรื่องทางไป
ไปต้องใช้ชีวิตธรรมดา
มา
เฮ้ยเลิกคุยไปผม
เยอะควีน
เนี่ยจริงเข้ามาดิชี้หน้าด่าพ่อ
วะอะไรขึ้น
จอยได้กี่
เฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย
เยอะควีน
มึงรีบเล่นเลยเหี้ยเวลาจะหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระยะมึงถึงนี่ไงวะไอ้เหี้ย
กูสแตนระยะไกล
พ่อมึงไอ้เหี้ยเฮ้ยเย็ดแม่เฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดีเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสแตนมึงก็ระยะไกลมันกูเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอออุ้ยเหี้ยอู้เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โจสุเกะ โอ้แม่งไอ้เหี้ย ต่อยพระเอกกูไปไกลเลยไอ้เหี้ยส่งกันเป็นตัวร้ายจริง
อู้ฮ่าฮู
โอ้นาโร่
ชิบะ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  เฮ้ย
โอ้โหแม่งเล่นกูไม่หยุดเลย
ใจชิ ใจชิโรบาคูดัน โอ้โหไอ้เหี้ยอื
โอ้โหระเบิดรัวๆเลยไอ้สัตว์
ม เอออ้าวเฮ้ย
เอามาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอเลเควียม
ไอ้เหี้ยมาเฉยเลยไอ้สัตว์
เอาหลับเล
ไง
ย
โอ้หลับแป๊บ โอ้ รู้สึกเพลีย
เพลียแล้วตอนเนี้ยกูรู้สึกเพลีย
<chuckles> เพลีย
เอาตื่นได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งเช้าแล้ว
เฮ้ย เออตื่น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 
เฮ้ย
มันไอ้คอมพิวเตอร์ก็หนักเลย
เย้
เฮ้ย
พอที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเริ่มมาไม่ใช้เลยเหรอเฮ้ยก็เกินโอ้โห
เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ชิบหายเลยเหี้ย
ควายเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ
เหี้ยเอ้อเออเออชิวาชิบาชิบา
ยโอ้ นาโร่ยาโร่เหรอ
อย่าโล อย่าโลไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกูมึงรู้ความลับกู
ไม่รู้ไม่รู้มึงใครไอ้สัตว์
กูต่อยมึงออก เออ
เฮ้ยโกรธแล้วนะ
อืมอืมโมโหเหรอโมโหเหรอกูโมโหที่มึงรู้เฮ้ยเฮ้ยมาใหม่วะ
เฮ้ยจูสเกะมาช่วยหน่อย เอ้าไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลยไอ้สัตว์เฮ้ยสเตย์แคทมา
เออแต่แค่โตะนั่นแหละเฮ้ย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 ได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไงวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมโอคุยสึไม่ใช้ยากจังวะ
อุ้ยโอ้โหยัดแม่
อ้าวมึงซวยแล้วขอต่อยหน่อยดิ
อา
อุ้ยแรงอยู่นะ
เออ
โอ้โหแม่ง
เออกูธรรมดาก็ได้ <chuckles>
โอ้ยกูหมุนติ้วเลย
เออเออ
เฮ้ย ไม่ฟัง
เออ
ไอ้กูมาคนเดียวอ่ะ ไม่มี Stand ไม่มี Stand
เอาแต่มีเพื่อนอ่ะ
กูขอโทษว่ะมีโอ้ยไอ้ เหี้ยเย็นย
Power of Friendship
มีเพื่อน
า
อ้าวกูมีเพื่อนอ่ะเฮ้ยมันก็มีเพื่อน
โอ้กูมีเพื่อน <laughs> มีเพื่อน
ไอสัตว์ลากเดียวกันไอ้เหี้ยมึงมายังไงวะกูไม่เข้าใจ
ร่างเดียวกันไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยมึงหยุดดิไอ้สัตว์ อ้าวสวยละ
อุ้ยยึดแม่ไอ้เหี้ยกาวมูล่าว่ะไอ้เหี้ย เออกูก็ต่อยนี่คิลเลอร์ควีนมาแล้ว
โอ้ย โอ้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 
โมคิมาชิบะ ไดชิโนบาคุดัน
แม่งมากูดัน
เออ
โอ้โอ้โอ้ระเบิดระเบิดสองเท่า แม่งระเบิดกูตายเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเออ ใช้ชีวิตปกติ ใช้ชีวิตปกติ ใช้ชีวิตปกติ
เฮ้ยมันชี้หน้ามึงชี้หน้ากูเหรอ มึงใคร
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรอะไรกูต่อยสไตล์มึงเออไอ้เหี้ยใจชิไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ใช้ท่าเดียวเลยสัสมึงจะมาคุณดันโป้งเป็นเดกูแพ้เลย
บาคุดันนิกไคเดอร์
ยัน
เออโอ้โหเริ่มมาก็ซัดเงี้ยเหรอ เออเออ
เฮ้ยภูมิภาพเกียรติบัตรกูส่งฝากให้มึงแล้วกัน
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่นมานี่ดิ
โอ้ไอ้เหี้ยเย็นแม่ต่อยหน้ากูเฉยไอ้เหี้ย
อ๋อได้ปะ
เออผมเล่นสไตล์ละ โอ้ยเย็นแม่
โอ้โหสแตนอย่างไกล
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูกลัวเฮ้ยหลบหลบหลบ
ห้ามหลบไม่ทันไอ้เหี้ยกูโดนแน่สัตว์จงหายไปจากโลกนี้เถอะ
เย็ดแม่กูโดนแล้วกูโดนแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่างโกงไอ้สัตว์
เฮ้ยหมดหลอดเลยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยหมดหลอดเลยไอ้เหี้ยมึงหายไปแล้วไอ้ควาย
โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยกูหายไปเลยไอ้สัตว์
ไม่อยากใช้ชีวิตสงบเหรอได้เลยอ้าว
ไอ้ควายมันก็โดน
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูก็โดนเหมือนเดิมคือมึงต้องการอะไรวะองค์ซื่อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ปาดแล้วไปโดนตัวเองไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
นั่นคือเขาบอก
แกด้วยแกเทเม่
เทเมต
เฮีย
โอ้เออ
เฮียควีน ไดชิโนบาคุดัน
เฮ้ยมีโจสเกะ
อุ้ยไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัตว์มึงใครเนี่ยโอ้ยเย็ดแม่
<laughs> โจสเกะ โอ้แม่งก็มา
<laughs> กูมีเหมือนกันไหวน้อง
มึงมาแค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงมาถบกูแค่เนี้ย
เอออุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยเย็ดแม่โอ้ยไอ้เหี้ยโดนปาดอีกอื้อหือเย็ดแม่ต่อยโอ
ขอหน่อย เอ้ยกูบ้า Combo แล้ว
้
อุ้ย
ไอ
ไม่ไหวแล้วอ้าว
จิโนบักดันอุ้ยแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ยโอ้ยหลบทันหลบทันหลบทันไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ลองเชิง เออนารูฮูโตะ ที่ห้าตัวไอ้แท็กคือ
หลบไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ยสแตนมึงอะไอ้ตัดเชียร์ให้แถมหลบไม่ได้นะเมื่อกี้กูเห็นจ่าๆเลย
ไม่ให้ยอม คิลเลอร์ควีนได้ทำการส่งเกียร์ให้เอาไปโจมตีเป้าหมาย
เชีย ตัวเอ็นชาคือ
ไอ้สัตว์สแตนแม่งเหี้ยชิบหายเลยอันตีหลบไม่ได้โพ่งตายเลย
ยาตัวเอ็นชาคือ
กูเห็นจ่าๆเลยไอ้เหี้ยแม่งอยู่ๆก็เดินตามมากูหลบแล้วนะแม่งยังตามกูมาอีก
เกียร์โดย
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยไอ้เหี้ยมาดิโอ้ยไอ้เหี้ยเริ่มมาเอาเปิดกูเหรอ เอ้ยเอาอยู่ว่าปิดอยู่ว่าปิดสแตนเหรออยู่ว่าปิดสแตนเป็นอะไรอืม
เอ้ย โอ้ยกูชอบท่ารวมจริงๆไอ้นาโร่เนี่ย
เออ มา เออ เออ
หลบไอ้เหี้ย
อย่าโล เออเออ เฮ้ยใครวะ
โจสุเกะไงไอ้เหี้ยจำโจสุเกะไม่ได้อะ
ใครวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยหลบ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 
เฮ้ย โอ้โหอย่างแรง
โอ้โหยัดแม่โดนเต็มเลยสัตว์
มั่วแล้วน่ะมั่วแล้วน่ะโคตรมั่วเลย
เฮ้ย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 หลบโอ้ยยัดแม่เฮ้ยไอ้เชี่ยหลบ
เอ้ยกูหลบกูหลบ เฮ้ยตัวมันก็เก่งเหมือนกันดิ
โอ้โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวะไอ้เหี้ยมันก็โกงเกินไอ้
เฮ้ยกูหลบนี่กายภาพไอ้เหี้ยเฮ้ยกูหลบเฮ้ยเฮ้ยกูทำได้ไงวะเฮ้ยกูทำได้ไงเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย ทำเหี้ยไอ้สัตว์มึงเกลียนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูทำได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยพอไอ้เหี้ย
มึงกับพอไอ้เหี้ยต่อยกูอะไรนักหนา
ไอ้สัตว์ตายไอ้เหี้ย เชียร์หาตัวเหี้ยโอ้ยเหี้ยหลอดไปเต็ม โอ้
ไอ้ควาย
โห
เฮ้ยเมื่อกี้กูมั่วเลย
แม่
เอ้
ไอ้ตัวอย่างไอ้สัตว์
ย ไอตัวประหลาดแสนโง่เอ้ย
ไอ้เหี้ย รักควีนผู้นี้ต้องเอาจริงแล้ว
เฮ้ยโจสเกะไปจัดการเลย
เฮ้ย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 โอ้โหโดนอยู่ดีไอ้สัตว์
ควายโดนเหมือนเดิม
โอ้โอ้โอ้คุยอะไร ใช้ชีวิตปกติ เฮ้ยเฮ้ย
ชีวิตปกติก็หายไปเถ้อะ
โอ ยัดแม่
ฮ่า เป็นละกูเป็นละกูเป็นละ
โอ้โหยัดแม่โอ้โห
เอ้ยหลบเว้
โอ้โห
ยโอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยคีเลอร์ควีนคีเลอร์ควานนี่
แฟนกูไอ้เหี้ย โอ้โห
อะไรนะคิงควานเหรอ
แม่ เย็ด เย็ดแม่
โอ้โอ้โอ้
เออเออ
อ๋อพี่ต่อให้พี่ต่อให้
ต่อคุยเลยเดี๋ยวมึงเจอกูโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยหวัดดี เฮ้ย
ดีเหี้ยอะไรมึงเจอกูไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่าโล
อย่าโล
โอ้ยเหี้ยแม่งมาพูดอะไรไอ้สัตว์
ไดคิโนปาคุดัน
เฮ้ยลอยเลย
อู้
โอ้
วิ่งไปหามึงเลย
เฮ้ยโจสเกมช่วยหน่อย
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ย
มาโชว์ตัวไอ้เหี้ย มาโชว์ตัว
มาโชว์ตัวคุยเลยตัวคุยเลยเฮ้อ
ไอ้เหี้ยไม่โชว์เลย
อย่าโล
สนุกสนานจริงๆเลย
ซื้อมาเล่นดิ
เออ เออทำไมกูหลอกให้มึงเข้ามาเฉยโง
เฮ้ยมึงหลอกกูเหรอมึงหลอกกูเหรอ
่ เออ
ได้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดึงเข้ามาเฉยเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่อันนี้เดินเข้าไปวะ
เฮ้ยกูรู้แล้ว
เออ เออกลัวเดินเข้าไปหามึงเรื่อยๆแม่งเลย
เฮ้ยกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
ถึงปะวะ ไม่ถึงไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โหกูจบ ไม่เป็นไรยังเหลืออีกตาหนึ่ง
อย่าดู
ไม่ฟัง
แกนะแกโอ้ยเหี้ยกวนส้นตีนไอ้สัส
ไม่ฟัง
พลังเดียวเลยเหี้ย พลังเดียวเลย ทีเลยโอ้ยไอ้เหี้ยเริ่มมามึงก็ต่อยหน้ากูแล้วโอ้โหยัดแม่ โอ้ไอ้ต่อยกูอีก
ขอต่อยหน่อยกูรู้ละ Combo มันอ่ะกูรู้มันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มึงตาโอ้
หลบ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 โอ้โหหลบก็โดนไอ้เหี้ยโกง
ไม่โดน
ไปยืมมือหน้าอัดคลิปมากนะรู้ไหมเฮีย
เกิน
ก็ใช่ไงกูอัดคลิปอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลบได้ไงวะ
มึงไม่รู้เหรอคอปเตอร์มึงไม่รู้อะไรเลยอ่ะ เฮ้ยมันดีโจสุเกะ
ไม่รู้อะไรเลย
เอ้าเหี้ย ไอ้เหี้ยพลังมิตรภาพไอ้สัตว์เอ้ยควย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพลังมิตรภาพไอ้สัตว์
โอ้ยมาทำเหี้ยอะไรสัตว์มาหล่อมาหล่อ
เออไอ้เหี้ย ควยอะไรอะ เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยแม่
มาดิ มาดิดิ
โอ้โห
ขอชกหน้าหน่อยดีเมื่อกี้อ่ะ
โอ้โห
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งก็โอ้ยกระทืบ
เออเออไอ้สัตว์ อืม
แม่งเหยียบไข่กู
ยืบ
เฮ้ยคีเลอร์ควาน เฮ้ยโจตุเกะมาช่วยหน่อย
เริ่มที่เฮ้ยยัดแม่เหี้ย
มิตรภาพมิตรภาพมันใส่พิเศษอ่ะ
มิตรภาพอะไร
โอ้ย
มิตรภาพอะไร
มึงหยุดไก่ท่านี้เถอะ
ไก่จิโร่ปากุดัน
แม่งมาอีกแก ไอ้เหี้ยบาคูดันดาสตา โอ้โอ้โอ้ลอย
ยาโลแกทำให้ฉัน เสียเลือดมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว
คิดแม่พูดหล่อมากครับพี่
เออไอ้เหี้ยโอ้ยอุ้ย
อะไร
เหี้ยหลบอย่างเท่
มานี่
เฮ้ยไอ้พ่อมึงเอ้ย เกลียด
กูชนะไอ้ควาย ไม่อยากใช้ชีวิตสงบสุขเหรอได้เดี๋ยวกูพามึงออกจากโลกนี้เอง
เหี้ย ไอ้เหี้ยยัดแม่ไอ้สัส
ฉัน
เออ
ไม่สนหรอกว่านายเป็นใครอ่ะแต่ฉันจะอัดแก ไม่รู้กูมั่ว
สัตว์เอ้ย มั่วว่ะ
กดที่สองกดที่สองไปต่อไปมัน
อี